หน่วยที่หนึ่ง พื้นฐานการสื่อสารข้อมูลและเครือข่าย องค์ประกอบของเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์สามารถแบ่งองค์ประกอบที่สำคัญได้แก่ คอมพิวเตอร์อย่างน้อยสองเครื่อง Network Card หรือ เอ็น ไอ ซี เป็นการ์ดเสียบเข้ากับช่องสล็อตบนเมนบอร์ดของคอมพิวเตอร์ สื่อกลางและอุปกรณ์สำหรับการรับส่งข้อมูล เช่น สายสัญญาณ ปัจจุบันที่นิยมใช้ได้แก่ สายคู่บิดเกลียว และสายใยแก้วนำแสง โปรโตคอล เป็นภาษาที่คอมพิวเตอร์ใช้ในการสื่อสารผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่สามารถสื่อสารกันได้